ท่านโลงค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อพันธุ์ลุงฤทธิ์
ค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของพ่อพานโรงฤทธิ์เนาะ
ค่ะ
บ่ได้มาติดตามถึงแล้วเนาะ
หลงทางมา
ค่ะ
จื่อทางบ่ได้เนาะ
ค่ะจื่อทางบ่ได้
หลงทางบ่ได้
ค่ะ ค่ะ เพราะว่า
น่ามาหลายมันหลงทาง
เพราะว่าทางนี้มันซับซ้อนเนาะ
ค่ะ
มายากค่ะก็จำได้แล้วล่ะบัดนี้คือสิมาติดตาม
คือสิจำได้อยู่ดอกเนาะบัดเนาะ
ค่ะค่ะคือสิจำได้อยู่ดอกค่ะ
ค่ะ
เรื่องราวความฝันของพ่อพานดงฤทธิ์นี่เพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขแนวใดค่ะก็ฟังไปพร้อมๆกันค่ะฝันว่าจังไดค่ะ
เออ จักฝันว่าจังใดฝันคือจังเป็นบุญบุญไว้ๆเป็น เสียงโห่เสียงแซวเสียงปีบเสียงโห่ก็เลี้ยวลัดเลี้ยวลัดทางอะคือจังเห็นผ้าเหลือง ปู่มาแต่ไสน้อเห็นผ้าเหลืองเห็นทางหลังแล้ว
ค่ะ
เขาบ่ให้เราออกมาน่ะเขาบ่ให้เราออกมาง่าย
ค่ะ
พวกอยู่หันมุ่งไว้สกัดไว้
ค่ะ
สกัดกันไว้บ่บ่อยากให้ทั้งที่เห็นของก็ย่อมือใส่ว่าสาธุ
อยากเห็น
อยากเห็นให้ให้เห็นนี่เด้อหาเป็นบุญหาเป็นวาสนาให้เห็นนี่เด้อว่าซั่น
ค่ะ
แล้วเราลอยออกมาผู้เดียวแล้วบาดเราลอยออกมาผู้เดียวเราเลย
มุ้ยไผเห็นเลย
พอพอยกมือพ่ออธิษฐานนั่นว่าขอพรขอหยังเพิ่น
ค่ะ
แล้วก็ลอยออกมาผู้เดียวแล้วก็โดยก็โดยก็โดยมา มองเก่งหนึ่งไอ้คันว่าปู่อยู่วัดนี่ก็บ่แม่น
ค่ะ
เพราะว่าก็สิว่าจังซั่นคือเราสิออกมายากนะคือเราสิออกมาบ่ได้นะ
ค่ะ
แล้วจังไดเราจังลอยมาผู้เดียวล่ะบ่แม่นดอกก็เห็นแต่ทางหลังเดี๋ยวยามใดก็เห็นแต่ทางหลังคือจังเราทางหลังมานี่นะ
คือจังเอาเอาหลังมา
คือจังเอาทางหลังย่างมานี่นะ
โอ้ฝันแปลกเนาะ
นี่ว่านี่
ค่ะ
คือจังเอาหลังย่างมาห้อยห้อยห้อยมา
เอาทางหลังย่างมา
เราเราเออเราเราหนีจากพวกกันนะ
โอ้
หนีจากพวกวุ่นวุ่นไว้ไว้นั่น
ย่าง ย่างถอยหลังนี่บ่คุณพ่อ
โอ้แต่ว่าเห็นแต่ทางหลังมาไวไวไวเออเอาหลังมาอ้าวปู่นี่เป็นความเป็นความเขาเจ้าเว้าอีหลีตัวปู่เอ้ปู่ไอ้อาจารย์ดังนี่เพิ่นบ่ค่อยอั่นอยากให้คนเห็นหน้า
เอาหลังมา ค่ะ
แล้วสิมาทางหลังแล้วบ่บ่อยากให้คนเห็นหน้าแล้วก็ย่างหลังๆมาไว้ไว้ไว้แล้วก็แล้วก็แล้วก็ขึ้นแท่น มันสิมีบันไดหนึ่งสองสามแล้วสิไปนั่งอยู่แท่น
แผ่นที่สาม
บันไดเออแท่นที่สามแล้วก็ก้าวขาหนึ่งสองสามแล้วก็ก้าวขึ้นไปนั่งปั๊บ ไสล่ะโยม ผู้ว่าอยากเห็นอาตมาเพิ่น
โอ้
เออ
คนจริงอยู่
ค่ะ
ผู้อยากเห็นอาตมาก็มาที่ละมัน ก็เลยกราบลงสามเที่ยโอ้ยขน้อยทุกข์ขน้อยยากขน้อยอธิษฐานว่าอยากเห็นปู่แล้ว โชคดีโชค อันนี้ของลูกของหลานของผู้ขาเลย ได้มากราบมาไหว้เพิ่น จักละว่าจังใดบาดบัดละสิว่าออก เดี๋ยวมึงปากแล้วก็แดงเจื้อไว้อยู่ เดี๋ยวมึงตาแล้วก็แดงจึงครึ่ง
ตากระแดงตากระแดง
ตาก็แดงปากก็แดง จะให้เลขตัวใดก็ของก็คือส่วนสิให้เลขตัวใด เพิ่นก็บ่ปากบ่เว้าได้เพิ่นก็เว้าเว้าซ้ำ
ค่ะ
ว่ามาให้โยมเห็นนั่นล่ะ โยมอธิษฐานอยากเห็นอาตมา อาตมาหนีเขามาเพิ่นน่ะ หนีจากความวุ่นวุ่นวาย
ค่ะ
เป็นหยังจังมาจังซี่ล่ะปู่ โอ้ย จะเป็นจังไดหนีจากความวุ่นวุ่นวุ่นวายเพิ่นว่า
ค่ะ
มันวุ่นวายโพดเพิ่นว่า อาตมาบ่จักสิอยู่นำ เลยถอยหลังออกมาให้หนีจากเขา บ่ให้เขาเห็น คล้ายๆว่าเราสิหายตัวมา
ค่ะ
เรามาทางหลังมาทางหลัง
ค่ะเป็น
บ่มาบ่มาทางหน้าเลยบ่ย่างมาทางหน้าเลย
แบบว่าเอาเอาหลังยางมา
บ่ เอาหลังย่างมาย่างย่าง
หมวดที่บุญบุญไว้ไหวกะคิดว่าปู
เออแล้วแล้วเราสิหนีจากพวกนั้น
หมวดบุญไหวนั่นคิดว่าปูนั่นสิอยู่หันอยู่
เออเจ้าของก็เหลียวเบิ่งมันบ่แม่นปู่ผู้อยากเฮาเห็นปู่เฮาอยากเห็นนะ มันปู่ทางอื่นปู่อยู่วัดอยู่ว่าไปจังซั่นเด้ เจ้าของก็บ่ฮู้ซ่า
ค่ะ ค่ะเป็นปูได
แล้วแล้วเออแล้วแล้วเห็นเราก็บ่อยากฮู้ซ่ามันบ่แม่นปู่ผู้นั้น
ค่ะ
มันปู่ผู้อยากเห็นนั่นน่ะ
ค่ะ
แล้วก็ย่างไว้ไว้ไว้ย่างถอยหลังมา ตอนนี้จากความวุ่นวายแล้ว
เป็นปูไรพอ
เป็นปู่นี่ล่ะปู่ปู่ศิลาปู่ดังๆนี่
โอ้คือว่าบุญหลายเนาะ
ค่ะฝันเห็น
ฝันเห็นเพิ่น
คันคันแม่น
หลวงปู่ศิลาเนาะ
ค่ะ
คันแม่นคันแม่นคันแม่นมาว่าหันมันได้เลยแต่ว่ามันฝันมาฝันเมื่อคืน
ค่ะ
มันสิเป็นเลขตัวเก่าบ่
เป็นเด็กตัวใดพอ
เป็นมันสิเป็นเลขตัวเก่า
ตัวใดล่ะเลขตัวเก่า
แล้วมันออกไสแล้วว่าหัน
เลขตัวเก่าวังหันที่ออกงวดผ่านมาออกสามหก
หกแปด
ออกสามหกเลขบนนี่ออก ตัวใดหนอ
แปดเจ็ด
อืม
ออกห้าแปดเจ็ด
หกแปดเจ็ด
ห้าแปดเจ็ดหรือหกแปดเจ็ด
หกแปดเจ็ด
หกแปดเจ็ด
ค่ะ
อืม งวดวังหันมันมันเป็นเลขบนนั่น
บนเนาะ ค่ะ
ค่ะ
หกแปดเจ็ด
ค่ะ แต่ว่างวดนี้
มันถอยมันสิถอยลงมาจังได
เพิ่นถอยหลัง
เลขคันถอยถอยสิลงจังไดวะ
เพิ่นถอยแม่นบ่ย่างถอยหลังเนาะ
เออคันถอย ต้องถอยหลัง
ถอยหลังนี่ก็คือเอา
เจ็ดแปดบ่บาดเจ็ดแปดแปดเจ็ด
ค่ะ เพราะว่าออกงวดมันหันออกไป
แปดเจ็ด
แปดเจ็ดเนาะ
มันแปดเจ็ด
ค่ะ
ออกงวดว่างหันออกหกแปดเจ็ด
หกแปดเจ็ด
ค่ะ
มันออกถอยหลัง
แต่ว่าหู หูอายุเพิ่นบ่
บ่ฮู้แล้วล่ะบ่ฮู้ <coughs> แล้วเจ็ดสิบเก้าบ่ เจ็ดสิบแปด
อืม เจ็ดสิบเก้า
โอ้แปดสิบแปดสิบเก้าอายุเล่าน่ะ
แปดสิบเก้า
อายุ อายุหลวงปู่ศิลานี่ ตามที่ search เบิ่งใน
เจ็ด
โทรศัพท์
แล้วเกิดปีแปดเจ็ด
เจ็ดสิบเก้า
โอเคปีแปด
เจ็ดสิบเก้าถ้าว่าเพิ่นเอา
ปีแปดแปด
พศเกิดเพิ่นสองพันห้าร้อย
บ่
สองพันสี่ร้อยแปดแปด
แปดแปด
ค่ะ
ค่ะ
น่ะ มันสิลงมาจังซี่บ่ สิขึ้นจังซั่น
เพราะว่าเพิ่นถอยหลังเนาะ
มันถอยหลังมาเด้เพิ่นเพิ่นอันนี้ลงมา
ค่ะ หรือว่าเอาเลขตัวหลังลดลงตัวหนึ่งบ่ เลข เลขข้างหลังบ่ลดตัวหนึ่งบ่
จังได๋จังฝันเห็นเราคักโอ้ยเราน่ะนางหัวยิ้มเบ้ยเปื่อย
ก็ ก็แล้วแต่ คุณพ่อภารโรงฤทธิ์เนาะ
ว่าเฮาสิเอาเป็นบ่น่ะ
ค่ะค่ะ
คุณพ่อภารโรงฤทธิ์ว่าสิเอาตัวใด
เฮาเฮาสิเอาเป็นบ่
หรือว่าสิเอาอายุเพิ่นคงที่หรือว่าสิลด
เออ
ลดลงแต้มหนึ่งจังซี่บ่
แม่น
ค่ะ
อายุเพิ่น
สิเดินลงมาเป็น
หกเจ็ดจังซี่บ่
หกเจ็ดบ่แปดหกหกเจ็ดหกแปดจังซี่บ่
หกแปด
แต่ว่าอายุเราน่ะเก้า หก
เจ็ดสิบเก้า
แปด เจ็ดสิบเก้าปี
ค่ะ คันลดคันลดทางหลังลงก็เป็นเจ็ดแปด
อยู่แถวตัวนี้
คันลดทางหน้าลงก็เป็น เลขหก เป็นหก มันลดได้หลายอย่างก็แล้วแต่
มันได้หลายอย่างอะนะ
ให้เพิ่นลดเอาเนาะ
ก็แล้วแต่เพิ่นสิลดเอาเนาะเอฟ
เออมันลดเอา
ซี เพิ่นสิลดเอา เพราะว่าเว้า
เออ
ค่ะ
ไปหลายมันก็สิคือหลายนั่นนะ
ก็หลายมันก็หลาย
ค่ะ
แม่นค่ะ ก็
เอาอายุ
มันมันบ่จักสิเอานะ
ค่ะหรือว่าเอาอายุเพิ่นเลย
เอาว่าเอาพศเราก็เอาเอาพศเรากับ
อายุ
อายุเรา
เพราะว่าฝันเห็นหลวงปู่ด้วย
เพราะว่าฝันเห็นจังซั่นมันมันได้จังซั่นนั่นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ มันสิมัน
คันสิว่าไปนำคันสิว่าไปนำเอาเลขตัวเก่า ก็บ่แม่นเพราะว่าเราย่างถอยหลังมา
ค่ะ คิดว่าสิเคลื่อนออกจากตัวเก่าอยู่
อืมคิดว่าสิเป็นแปดหกหกแปด
ค่ะ
ก็ติด พศเพิ่นเนาะ
อืม
แล้วก็อายุเพิ่นเนาะ
เออ
ค่ะแต่ว่าที่แน่ๆนี่
หรือคันสิขึ้นไปก็
พอพันลงนี่เพิ่นก็อยากให้ลดเนาะเพราะว่าเพิ่นถอยหลังมา
แปดเก้าก็ อืมโลดอยากให้โลด
ค่ะก็ให้ เอฟ ซี เพิ่นลดเอาเนาะ
ให้โลดเอา
ค่ะแต่ว่าพอลดให้เพิ่นได้บ่ สิลดตัวไหน หรือว่า
รถมันก็สิมา
หรือให้เพิ่นลดเอง
เขาให้เขาเอาเหนียวเองอะนะเพราะว่าเพราะว่าฝันได้จังซี่บ่จักสิเอานะ
ค่ะให้เพิ่นลดเองเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มันบ่จักสิเอาบ่จักสิแปลให้
แต่ว่าก็ถือ
ให้ว่าให้ว่าเป็นหลักเป็นหลักก็คืออายุเรานั่นล่ะ
ค่ะอา
กับพศเกิดเรานั่นล่ะ
ค่ะ
อืม ค่ะๆ
ค่ะ หรือ
เป็น
หรือว่าขึ้นบันไดสามขั้น
ขึ้นบันไดสามขั้น
มันแปลไปได้หลายอย่างเนาะคุณพ่อเนาะ
มันแปลไปได้หลายอย่าง
ค่ะ
ก็
เราย่างขึ้นบันไดเราย่างขึ้นบันไดเราก็คือคือจังไหนคือจังเราย่างขึ้นทางหลังไปเรื่อยได
เอาข้างหลังขึ้นเลย
เออเราย่างมาแล้วย่างถอยหลังแล้วก็ก็ทางหลังขึ้นคือเก่าทางหลังขึ้นแล้วก็แล้วก็ไปนั่งปรับ
ขึ้นบันไดจักขั้นเกาะพ่อ
สาม
สามขั้น พระเป็นแปดขึ้นบันไดสามขั้น
พระแปด นั่นนั่นนั่นมันสิมาเป็นสามเออ
สามแปดก็ได้เดะ
ค่ะ
เนาะ
หรือว่า
เออ สามแปดแปดสาม
แม่น
สามแปดเนาะ
อืม
ค่ะ
แล้วขึ้นแล้วก็ขึ้นทางหลังไหน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ถอยถอยถอยแล้วก็ขึ้นทางหลังไปแล้วก็นั่งปรับโลด
อืม
จังหันหน้ามาใส่เฮาไป
ค่ะ
ติดสามแปดให้ เอฟ ซี นำเนาะพ่อเนาะ
เนาะเออเออ
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องอายุแล้วก็ พ.ศ.
อายุกับพศเกิดนั่นของเรา
เกิดของหลวงปู่นี่ให้ เอฟ ซี เพิ่นลด
ลดเอา
ให้ให้รถเอาให้รถขึ้นรถเครื่องเอา
ขึ้นลดลงเอาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แบบว่าย่างหันหลังบ่แม่นย่างดมดมบ่ได้
ค่ะ
ค่ะ
บ่แม่นแบบย่างดมดมคือธรรมดาคนเฮาไดเพิ่นย่างถอยหลังมา
ค่ะ
ค่ะ
ก็มัน
อืมค่ะ
ก็สิแปลกกันนะ
ค่ะ
มานั่งแล้วก็ว่าโอ้ไสล่ะโยมผู้ว่าอยากเห็นปูนนะ
อืม
อธิษฐานเป็นจริงเนาะ
แล้วก็ถอยถอยถอยแล้วก็ขึ้นบันไดสามขั้นขึ้นบันไดสามขั้นแล้วแล้วจังหันหลังมาให้เบิ่งโอ้หันหน้ามาให้เบิ่ง
ค่ะ ขึ้นบันไดสามขั้น
เฮ็ดเอาจังไดล่ะ
อ้าว ก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาเอาตัวเลขในนี้ล่ะเนาะคุณพ่อเนาะ
เท่านั้นตัว อืม
ค่ะ
รถก็ให้ เอฟ ซี ลดเอาเอง
รถเอาเอง
ค่ะ อันคุณพ่อ
เพราะว่ามันเป็นเป็นจังซั่น
หรือสิเป็นเจ็ดสามก็เอาไปเนาะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วแต่คุณสิตี
พ่อภารโรงฤทธิ์นี่อายุจักปีล่ะคุณพ่อ
เออ โอ้ยมันก็เจ็ดสิบแปดเลยเนาะว่าหันมันก็เก็บแปดแปดเก็บแล้วว่าหัน
เอ อเจ็ดสิบแปดปีเนาะ เผื่อเอฟ
เออ
ซี เพิ่นถามก็
อีหนู
ให้เพิ่นเสี่ยงโชคเบิ่ง
ค่ะ
อีหนูหนิงมันบ่มาสามซื่อๆ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็สิได้อยู่บ่จักมันสิเอาอายุไปใส่นำ
อืม ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
ตัวนี้บ่ฮู้
เดี๋ยวจั่งใดก็ให้ เอฟ ซี โชคโชคหมานหมานแล้วก็พิจารณาเอาว่าสิลดทางหน้าหรือลดทางหลังเนาะ
เออ รถทางหน้าหรือสิรถทาง
ค่ะค่ะ
ค่ะก็แล้วแต่เพิ่นมักเนาะ
หลัง
ค่ะ
ค่ะ จั่งใดก็โชคหมานกับคุณพ่อ
แต่ว่าอายุเพิ่นก็จังซั่น
ค่ะ
ค่ะ
พศเกิดเพิ่นก็จังซั่น
ค่ะ
แต่ว่าคุณพ่อพะโลงนี่นิ่นรถแล้วล่ะเนาะ
ค่ะ เน้นลดลง
แม่น
สิลดทางหน้าหรือทางหลังก็แล้วแต่มัก
รถแต่ว่า
ค่ะ
แต่ว่าสิไปนำเอาเลขตัวเก่ากับ บ่บ่อยากให้นำแต่ว่าเพราะว่ามันโลด
ค่ะค่ะค่ะเรื่องราวความ
ค่ะ บ่แน่เดะเลข
มันมัน
ค่ะ
ตัวเก่านี่มักมาเนาะ
มันสิเป็นจังซี่ หรือว่ามันสิ
ค่ะ
หรือยังหรือหรือยังห่วงทั้งหน้าทั้งทั้งหน้าอยู่บ่จังเอาหันหลังมาน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ห่วงเลขตัวเก่าบ่คันคันสมมุติว่าจังซี่
ค่ะ
ห่วงเลขตัวเก่ายังเลขตัวเก่ายังบ่จังจังหันหลังมาย่างมานั่นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
หรือเราห่วงทั้งพุ่นบ่
ค่ะ
หรือเราบ่ให้ลืมทั้งพุ่นบ่
ค่ะ
ความหมายนั่น
ค่ะก็นำตัวเก่านำเนาะ
ค่ะ
เออคันย่างหน้าลุยลุยลงมาแม่แม่นอยู่
ค่ะ
รู้จักเอาเป็นอยู่คันย่างหน้าลุยลุยมาเอากะจิมันก็สิเดินหน้าไปเรื่อยเลข
ค่ะ ค่ะมีถอยเนาะ
บ่บ่บ่เดินก็แม่นถอยก็ถอยไปเรื่อยเลข
ถอยหลัง
อันนี้เรายังห่วงเลขตัวมันออกแล้วนั่นบ่ก็ยังว่า
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ความคิดมาคิดอยู่มื้อเช้าตื่นขึ้นมาว่า
คำว่าถอยหลังนี่ก็คือถอยลงเท่านั้นล่ะเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ เออคำว่าถอยหลังก็ถอยมา หรือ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 เรายังห่วงเลขตัวมันออกอยู่แล้วนั่นบ่
จังปินหน้าไปพุ่นอีก
จังปินหน้าไปพุ่นจังบ่
เป็นไปได้คือเก่าเนาะ
จัง เออจังจังจังบ่จังบ่หวนหันหน้ากลับมาย่างอะนะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
หรือเราห่วงตัวพุ่นบ่
ค่ะ
หรือผู้เฮาเฮาฝันผู้เฮานี่เพิ่นอยากให้ห่วงตัวตัวมันออกมาแล้วพุ่นบ่นั่นนะ
ค่ะ
ค่ะ
ความหมายน่ะ
ก็ ก็แปลไปได้หลายอย่างเนาะ
แปลไปหลายๆอย่าง
อาก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาเอาเนาะคุณพ่อเนาะ
หรือว่า หรือว่าผู้ผู้เฮามั่นใจว่าอืมมันเลขตัวเก่าบ่เราจังบ่อยากเอาหน้าย่างมาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เราจังบ่เอาทางหน้าย่างมานั่นนะ
ค่ะ
ค่ะ
เราเราห่วงเลขตัวเก่าตัวมันเลขออกมานั่นบ่จังบ่จังบ่หันหน้าย่างมา
ค่ะค่ะ
ค่ะ
นั่นน่ะถ้าถ้าความคิดคิดจังซี่
ค่ะ
อืมแต่ว่าทั้งรถนี่คือสิรถนั่นล่ะเพราะว่า
ถอยหลัง
เราเราถอยหลังมา
ค่ะก็มีส่ำนี้เนาะคุณพ่อเนาะ
มันซ้ำนี่มีซ้ำ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณพ่อภารโรงฤทธิ์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะฝันเห็นหลวงปู่ศิลาค่ะก็เลยเอาอายุของหลวงปู่นี่ล่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะเจ็ดสิบเก้าพรรษาค่ะเจ็ดสิบเก้าปีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะพศเกิดของหลวงปู่นี่สองสี่แปดแปดค่ะตีตัวเลขจากความฝันนี่คือแปดสามเนาะจังใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของคุณพ่อภารโรงฤทธิ์เนาะแต่ว่าในความฝันนั้นเพิ่นเห็นหลวงปู่นี่ถอยหลังมาค่ะท่านผู้ชมบ่แน่เนาะเลขอาจจะออกลงทางหน้าหรือว่าทางหลังก็ได้เนาะให้ท่านผู้ชมทางบ้านลดแต้มเอาเนาะจะลดเป็นแต้มหน้าหรือแต้มหลังก็ได้ค่ะแล้วแต่ท่านผู้ชมสิพิจารณาเอาเนาะพอผ่านลงฤทธิ์เพิ่นก็มีแนวทางความฝันมาฝากท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้จ่าปอก็ขอฝากช่องค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าปอค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องเล่าวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าปอก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะแต่อย่าฟ้าวไปไสค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าปอมีของดีมาฝากค่ะเป็นหนวดสีผึ้งน้องช้างค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปนมัสการค่ะหลวงปู่
ค่ะ
อ่าเจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการไอ้ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องช้างหนวดช้างหรือเกี่ยวกับช้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ อ่าเป็นเมตตามหานิยม อ่าไปไสมาไสกษัตริย์มาวิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติสร้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายอ่าหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของในบ้านในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อ่าอยู่ในเอ่อ ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปใส่มาใส่ก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันคำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีเออไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกอ่าเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใด เนี่ยส่วนมากอ่าหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่างอ่าเอ่อคือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูบาทกูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์อันใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับได้ขี่มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิด อ่าว่าว่าจะขนสร้างอ่าหนังสร้างประกับสร้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมัน ได้มาจากลูกลูกคนเลี้ยงสร้างอยู่สีเอ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวดไอ้ผสมเสร็จของงาสร้าง แล้วก็พวกหนังสร้างนองสร้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของสร้าง คือพลังสร้างทุกอย่างมันสร้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ อ่าสัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่สร้างพระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่สร้าง
ค่ะ
ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องร่างถือว่าเป็นเครื่องร่างของขลังให้ญาติโยมไป สา
สาธุสาธุค่ะ
ธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเพิงน่องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมี เส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปช่วยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาหนวดสีเผิ้งน้องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผก็ผู้นั้นรักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดก็ เพิ่นได้ยินเสียงเราเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตารักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ช่วยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ